แม่ แม่เห็นเด็กข้างบ้านนี่ปะไอเด็กข้างบ้านที่อยู่ติดเราเนี่ยเหรอลูก ใช่แม่ ก็ดูเป็นเด็กน่ารักดีนะทำไมเหรอลูก ใช่ไหมแม่ โคตรน่ารักอ่ะ ผมว่าจะไปจีบน้องเขาแม่คิดว่าไง ไม่ได้ แกจะจีบใครก็ได้นะ ยกเว้นอีเด็กข้างบ้านเนี่ย อ้าว เมื่อกี้แม่ยังชมว่าน่ารักอยู่เลยทำไมอ่ะเขานิสัยไม่ดีเหรอ เปล่า แม่ไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้น อ้าว แล้วทำไมจีบไม่ได้อะแม่ จริง ๆ เรื่องนี้มันเป็นความลับ แม่ไม่ค่อยอยากเล่าให้แกฟังเท่าไหร่หรอกนะ แต่ถ้าแกจะชอบมันจริงๆอ่ะ แม่ก็คงจะต้องเล่าให้ฟังแหละ ความลับอะไรอ่ะแม่ จริง ๆ แล้วไอ้เด็กข้างบ้านเนี่ยมันเป็นน้องสาวแก พ่อเดียวกัน เพราะฉะนั้นแกจะไปจีบมันไม่ได้ พ่อมีชู้เหรอแม่ เด็กข้างบ้านเราเนี่ยนะ แล้วแม่ยอมได้ไงอ่ะ เปล่ามันไม่ใช่อย่างนั้น จริง ๆ เรื่องเนี้ยพ่อแกก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แกก็อย่าไปเล่าให้พ่อแกฟังแล้วกัน หมายความว่ายังไงอ่ะแม่ พ่อมี